สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องที่หน้า Magister Game นะฮะ พบกับผมนะฮะก็ Magister Game นะฮะ <laughs> โอเคในวันนี้นะฮะกับเกม Overwatch ตัวนี้ผมจะมาเล่นตัวนี้เลยเป็นสายแท้งนะฮะ ROADHOG ROADHOG นะฮะซึ่งเป็นตัวที่เอ่อค่อนข้างจะถึกพอสมควรนะ เป็นเหมือนว่าถ้าใครเคยเล่น Dota ทูนะก็ เป็นสไตล์แบบ Butcher Butcher Dota ทูอะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผม hook มานะ ถ้าติด hook เมื่อไหร่มึงตายวันนี้ <laughs> นะครับผมไป เราไปลุยกันดีกว่าครับกับ ROADHOG โอเค พี่อ้วนน้อยของเรา ซึ่งตัวนี้นะฮะ skill ถือว่าเป็นตัวที่เล่นยากพอสมควรนะอ่าถ้าเป็นในระบบเพย์โปนะฮะ แอล หนึ่งคือ hook งี้ hook นี่ hook ก็จะดึงคู่สู้เข้ามา เราก็ยิง ยิง ตัวนี้จะยิงได้สองแบบนะฮะถ้ากด แอล สอง จะยิงแบบลูกนี้เป็นเป็นเท่าๆเงี้ย เป็นขี้เท่าปะผมไม่แน่ใจกันนะนี่ยิงเงี้ย ถ้าเป็นแบบยิง อาร์ สอง ธรรมดาก็แบบนี้นี่คล้ายๆลูกซองโอเค ส่วน อาร์ หนึ่ง ก็จะเป็นการเติมเลือดฮะ ดมกาว ไป โอเคโอเคโอเคพี่อ้วนบิ๊กพี่อ้วนบิ๊กพี่อ้วนอีกพี่อ้วนพี่อ้วนบิ๊กอ้วนอ้วน ฮัลโหล พี่อ้วนนี้ อย่าให้ต้องอย่าให้ต้องบุกอย่าให้ต้องโมโห เออโอ้โห โฮลี่ชิตเปล่า ไอชิบหายไอชิบหายไอชิบหาย เออไม่โดน อ้าโดนสะท้อน ไม่นะวะ เออ โอ้โหมันค่อนข้างจะแรงกันเนี่ย ดูดเออ เอ้าชิบหายเดี๋ยว เฮ้ย มึงจะบินอีกนานมึงจะบินตรงนั้นอีกนานไหมฉันก็มีธุระเหมือนกัน เฮ้ยโอ้โหเจอฝาแฝดว่ะเจอพี่น้องโอ้ย ฮือเอิ่มเลือดเอิ่มเลือด ฮุกอ้อย เออโอ้โดนลุมครับผมหนีก่อนอ้อยโดนแน่เลยอ้อย อือ อืออืออ่า อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ เออโอ้โหเต็มหลังเออ อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ ไอ้บ้าแล้วไม่ครับเพื่อเรายึดอยู่ ถือว่าเป็นการยื้อได้ดีอย่างหนึ่งเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังบูได้อยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่อ้วนตุ้มมั่มอ้วนตุ้มมุ่ม โอ้ใครยิงกูวะ ดีจ้า โอเค โอเคโอเคไม่เป็นไร โอเคผมมาหลังครับ โอ้หลับเลยว่ะ เฮ้ยไม่โดน ไม่โดนว่ะ เฮ้ยไอชิบหาย ตายได้นะเพื่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ฮึบไม่โดนอีกแล้วเออ แม่งเพื่อนเราโดนมันว่าเล่นว่ะ เพื่อนเราโดนมันว่าเล่นเลยว่ะเฮ้ยเราไม่โดนเลยว่ะเฮ้ย เอาเอาสวนกันอีก โอ้ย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  อ๋อดูดยาเออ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  เดี๋ยวนะเออ เออไอ้บ้าเอ้ยยากว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อืม โอ้ เออเต็มหน้าเต็มหน้าโอ้โหสวยจังหวะนี้สวยจัด จัดเต็มหน้าฮะจะชนะแล้วอีกนิดนึงเพื่อน ชนะแล้วครับ เอ้ยตาแรก perfect game ยิงหน่อย อ่าเป็นท่าฮุกนี้เอ้ยผมลืมอธิบาย ulti แล้ว ulti จะเป็นการเขาเรียกไงยิงปืนรัวๆฮะเป็นการแบบเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะ การยิงปืนรัวๆเออเออ เดี๋ยวบุกอู้อู้ ทู เอา เอาทำบ้าอะไรเนี่ยเอา ยิ่งช้าขึ้นใหญ่สิ เออเพื่อนเราเจอคนเกียร์นะครับ เออเนี่ยเว้ย เดี๋ยวยิ่งเข้าเขตช้าครับผม นะ ตัวเรายิ่งอ้วนอยู่ไอ้ฮอกนี่เนี่ย อ้าวอยู่ไหนวะเออเรียบร้อย perfect game เดี๋ยวนะโอ้โอ้เดี๋ยวนะโอ้โอ้ โอ้โหไม่ไหวว่ะ นี่นะ นี่นะนี่ไงเต็มหน้าเลยครับยิงเพลินเลยมึง อ๋ออ๋ออย่าเพิ่ง เอ้ยยิงไม่ได้เหรอชิบหายเลยอ้าวชิบหายโดนยึดเลยเดี๋ยวก่อนนะ เอ้ยเพื่อน ชิบหายเลย เอ้ยโอ้โห โอ้ไม่ไหวว่ะโอ้เยอะว่ะเยอะว่ะ เยอะว่ะเออเออ เออ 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 เออเดี๋ยวก่อนนะ เออโอ้ไล่ไล่ตัวนี้ได้กูเออ เออ เออเออ เออ ดูดยาเออเอ้ยอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ยิงมั่วแล้วยิงมั่วแล้วไม่รู้โดนใครโดนใครไม่รู้เออ อืมเนี่ยมันคือเมื่อกี้เคลื่อนตินะครับ เป็นการสาดกระสุนที่มั่วมาก ไม่มีจุดมุ่งหมายเลยกู
Heroes never die.
ไป วิ่งช้ามากเลยเฮ้ยเปอร์เซ็นต์มันกำลังเพิ่มฮะ ตัวนี้เล่นยากผมตรงเออ โอ้ย โอ้ยฮัตชิว โอ้ย อืม อืม ไอ้บ้าเอ้ยผมไม่โดนครับ โอ้ยเพื่อนหายไปไหนหมดวะ อ้าว อ้าวนี่เสียงกรี๊ด อายเขาไหม อืออือ อือ อือ มันติครับเออดูดกาว เออ เอ้ยโอเค โอ้โหโดนปืนกล เร็วยึดขึ้นหน่อย โหเราไปบังกระสุนเพื่อนนะโอ้โหเสียสละสุดๆไม่ได้ใจนะ อ้อยติดเตอร์ไม่ได้แพ้ครับ ไม่เป็นไร แก้ตัวแก้ตัวใหม่ เป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นยากครับ ตัวนี้ three two one มาทำอะไรตรงนี้ ลุยลุยลุย ลุยลุยลุย
Ready to roll.
อ้วนจัดอะโดดไม่ค่อยสูงเลยว่ะ มาทำอะไรตรงนี้เออเออไม่โดนไหมเอออ๋ออ๋อมันฟันผมมั้งเดี๋ยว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  เดี๋ยวเอ้ย เออ โอเค ปุ๊บโดนแต่ยิงฆ่าไม่ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฮึบปั๊บปั๊บไม่โดนครับโอ้ยโดนอะไรวะ เออ โอเคโอเคโอเค เออ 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 โอ้ยโดนเออ เออเรียบร้อยแม่งเอ้ยเร็วชิบหายตัวนี้ เออเออ เออ โอ้ยแม่งตามติดเลยอะ ยิงไม่เลิกเลยป่ะ เออ โอ้ยครับชิดมากๆ ไอ้เอ็ดคงเอ้ยไม่โดนอีก โอ้ย ดูดยาก่อนเออ เออโอ้โหโดนเต็มเลยว่ะ เป้ามัน เออ เออ เออเออ ก่อนนะ ตกครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เพื่อนลงมาหน่อย เออเออเออ โอ้เร็วเร็วเร็วโอ้โหไม่ไหวว่ะมันหายเอ้า มันหายหรอมันหายมันหายไปไหนหมดเนี่ย เออ โอ้โหเพื่อนหายไหนหมดเนี่ย เฮ้ย หายไปไหนหมด ไอ้ อืม อืม โอ้ยโอ้โห โอ้เป้ามันใหญ่ครับโอ้โหดูดิยังไม่เลิกเลยว่ะเป้ามันใหญ่ครับ เออ อ๋อสมควรแพ้ครับ ทีมไม่ดีอ่ะ เรากากวะ เฮ้ย ไหนหมดมา เพื่อนเรา สู้เขาหน่อยเว้ย โอ้ยหลบ แม่งนี้ ก็เป็นนี่เลยหลบเป็นลิงเลยบ้า แพ้ไปโถ่เอ้ย อืม จังหวะที่เขาได้ play of game ครับ เออ หงายท้องเลย ดูดยา โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอเคไปต่อ มาครับโอ้ย เฮ้ยเลิกตัวดีหน่อยเล่นกันดีๆหน่อยเพื่อน <laughs> อย่าตุ้มใช่ไหมอย่าตุ้มเข้าใจไหมจะถ่วงอ่ะเออหมายถึงกูอย่าถ่วงเขา <laughs> โอ้ย เล่นไม่เก่งนะต้องเล่นกากต้องขออภัยด้วยนะ
Four, three,
three
two,
two
one.
one
Attackers incoming.
Come on man
Defend objective A.
The strike is won.
ไปไปตามเพื่อนไป งานโซด้วยว่ะ ว่ามันเห็นผมว่า ดูดเจ้าอะเออ เออ
อือ อ๋อ What? What the fuck?
เอ้ยโอ้ย ให้ผมน้อยแล้วอ่ะ โอ้ยดูดกาวไปแล้วนะ ยังไม่เพียงพอผมยิงแรงมันก็ยิงแรงครับเออยิงเข้าใกล้ไอ้ตัวนี้มันยิงใกล้ยิงใกล้ยิ่งแรง โอเคเดี๋ยวนะ เขาด้านหลังอ้ออ้อว้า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  เฮ้ยใครยิงวะ ข้างบนโอ้ยไรเฟิล บ้าเอ้ย มังกรใคร มังกรมัน ไม่ไกลไปวะ เออเต็มหน้าไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้บ้านี่อีกแล้ว หน้าเลย ตำหลังอันนี้ตำหลัง ไอ้ มาแล้ว มังกร ลบ โอเค ก่อนนะ บ้าไอ้ไอ้ปวดว่ะมันปวดว่ะ อืมเต็มหน้า โอ้โหเยอะครับเยอะ เยอะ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 มากเยอะมาก โอ๊ย เออ เออเออเออ เออติดมุมติดมุม เดี๋ยววะ เออ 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 โอเค ดูดยาก่อนเออ ไอ้ไม่โดนไม่โดน โอเค อืม อืม เออเออเออ เออเรียบร้อย รับกูหน่อยขอบคุณครับขอบคุณมาก มังกรมังกรลบลบ อืม อืมอืมโอเคสวยสวยงามสวยงามหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอ้ยด้านหลังเออฟักยู อ้าว ไปไหนแล้วฮะเมื่อกี้เก็บเมื่อกี้เอากูไม่ให้เหรอฮะ โอ้ รถเกาะ เมื่อกี้เอากูไม่เหรอไล่เลยแล้วกูไล่เลยกูไล่ตัวเดียวเลยตีตัวเดียวเลย จะโดดยาจะดมกาวแต่ไม่ทันแล้ว ดมกาวตรงนั้นก่อน โอ้ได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 ้ รอดเหรอเฮ้ย โอ้ไม่ได้อ่ะมันมัน เอ้ย ไม่ไหวครับโดนรอบล้อม โอ้ย <laughs> อยู่ก็ว่า ตลกอ่ะ เราจะปล่อยมังกรยักษ์ไปฮะแต่สุดท้ายก็ไม่ทัน เขาเลยไม่สั่ง เออ เออ ติดตันหน่อยก็ติดตันไว้ดูดยาก็เออ เออฮะเออ เออ เออมันธรรมตาครับ มังกรแล้วมังกรแล้ว ดูดยา โอเคไป เฮ้ยมันมันโอ้มันกี่ตัววะน่ะ โอเคเราเราเดฟไปเงี้ยเดฟไปด้วย อ้าวไปไหนวะตายมั้ง ดูดยาก่อน ชื่นใจ ไล่ก่อนไล่มันก่อน โอเคพอละ ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
อือ อ๋อ
อืม อืมมังกรยักษ์เอื้อไม่รอด ชุบกูได้ไหม มันติดมุมพอดีเลยอ่ะ โอ้โหมังกรเต็มหน้า อืม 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 ทำบ้าเลยฮะทำบ้าเลยฮะฮะ ฮะโอ้ ไอ้โอ้โหเกือบโดนกูก็ ฮึบไม่โดนไหมมันไกลไปว่ะ เอาไปไหมธนู เออใครวะ ใครวะ เออ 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 เดี๋ยวนะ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  ดูดยา เออชื่นใจ อืม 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 ไม่โดนได้ไงวะ ดูดยาก่อน เออ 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 ลุกแล้ว ไอ้กระสุนหมดโอ้กระสุนหมดโอ้ฟักยู กระสุนมันน้อยครับ จะตายมันงั้นตายแน่นอนอ่ะไม่ห่วง ชิดเลยหายเกลียบ มันมีสองตัวครับ โอ๊ยโอ๊ยตาย โอ้ โหโดน อืม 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 อืมโอ้ย
Heroes never die.
อืม อืม โอเคโอเคได้ไปพอไม่ต้องทำอะไรมาก อ่าฮะ โอ้ยขอดูด้วยเออโอเคไป ชนะแล้วครับ โอเค นิดเดียวนิดเดียว โอ้ยมันแรงว่ะใครวะ ได้เหรอได้เหรอ หืม กูว่าได้กูว่าได้จริงด้วยไอ้บ้าเอ้ยต้านไว้ โดนทุกดอกทุกตังเลยว่ะเฮ้ยไอ้ห่า เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว โอ้โหมันได้ที่ตายห่าเลย เฮ้ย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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ยแพ้แน่เลยอ่ะแพ้ครับโอ้โหแพ้แพ้รวดเลยอ่ะ แพ้รวดเลยอ่ะ ฝั่งมันไม่ไม่มีตัวแทงเลยนะมีแต่ตัวโจมตีนั่นเลยอ่ะเพราะมัน มันต้องเป็นมันต้องโจมตีไงฮะถือว่าเลือกฮีโร่มาดี มังกรสองตัวมาทีกูหลบไม่ถูกเลยนะ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวที่เล่นยากมาก ยากมากจริงฮะ แต่ฮะต้องแบบ แล้วปืนมันยิงไกลไม่ได้ด้วยนะฮะ ต้องฮุกฮุกมานะ ฮุกมาแล้วก็ไปยิงใกล้ถึงจะแรงนะครับผม แต่ว่าถือว่ามันไหมมันฮะ ตัวนี้มันมาก แต่ถึก ถึกมาก ข้อดีมันคือถึก นะครับผม แทงให้เพื่อนได้อะแทงให้เพื่อนได้สบายๆนะ โอเค เฮ้ย แพ้รวดเลย <laughs> คลิปนี้แพ้รวดเลยครับ นะ เล่นค่อนข้างยากตัวนี้ ต้องต้องฝึกหน่อยครับมันจะต้องฝึกหน่อย โอเคครับ ก็เหมือนเดิมนะ ถ้าใครชอบมันก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ได้นะครับ เพื่อรับชมในตอนต่อไปนะครับ ว่าผมจะเล่นตัวอะไรในตอนต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผม See you ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้าครับ